สวัสดีครับพี่น้อง โอ้แผนกส่งเขาก็มาส่งแล้วก็กำลังกลับเมือเฮือนครับ กลับไปหันก็บ้านผมนะครับหลังแนมเห็นนะครับ ข้าวเช้าก็ได้มาส่งอยู่หน้างานพี่น้อง เว้ายากครับปีนี้ อึดผู้เฮ็ดนำครับ ตกมาปีนี้อึดหลายครับเว้ากันไว้ 2-3 คนว่าสิไปนำกันนะครับ ปกติอยู่แล้วก็หลายโพดครับลูกน้อง ตกมาปีนี้จักเป็นจั่งใดบ่ครับ บางคนเพิ่นก็ไปนำรถเกี่ยวก็บ่ว่ากันนะครับ บางคนก็เว้าไว้ก็บ่ไป ก็บ่ว่ากันครับ ค่าแรงผมก็จักสิว่าจั่งใดว่าผมก็ให้คู่ปี ปีละบ่น้อยหมื่น บางเทื่อก็เพิ่นเห็นทางอื่นดีกว่าจั่งซี้ก็บ่ว่ากันครับ ไปหม่องอื่นหรือว่ามันสิดีกว่าอยู่กับผมก็บ่เป็นหยัง ปีนี้ก็มีแต่อ้ายแต่ชายนะครับ มาซอยอยู่ผู้เดียว ผู้เพิ่นเคยไปอัดเฟืองนำซุปีนะครับ เพิ่นก็ขับรถนี่ก็ยังบ่ทันเต็มร้อยปานใดนะครับ แต่ก็พอได้การอยู่ครับ แต่ว่าก็ให้ 100 เปอร์ก็บ่ทัน 100 เปอร์นะครับ ลาวก็มีบางเทื่อลาวก็หลงก็ลืม เพราะว่าเพิ่นก็บ่เก่งรถไถนะครับ เพิ่นก็บ่เคยขับมาก่อนแต่กี้ บ่ว่ากันครับ พอได้มาให้ลาวมายกเฟืองซอยพี่น้อง บางมื้อก็ยกผู้เดียวครับ ผู้เดียวครับ อ้ายลาวก็ยากลูกน้อยลาวคือกันครับ ลูกน้อยแหน่ เทิงเพิ่นก็คนผู้ชายผู้เดียวนะครับ เบิดเฮือน ลางมื้อเพิ่นก็มาสวยคือมื้อจั่งซี้นะครับ เมียผมก็ เฮาก็มาส่งข้าวกับลูกน้อย เฮาก็หลบเมือ มากินข้าวอยู่หน้างานครับ มีอีกสองสามงานที่รออยู่กะ ผมบ่ฮู้ทางลงนะครับ ผมบ่เคยไปอัดจักเทื่อ คันสิขี่มอไซค์ไปเมืองกะบ่มีไผอัดถ่าพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด กะคนโตผู้เดียวเนาะครับ กับเมียฮ้อนละ บางมื้อเขาก็เอาข้าวมาส่งครับ ลางมื้อก็ได้เมือเอาเอง เป็นจั่งใดดอกพี่น้อง เฒ่าแก่ซุคนคือสิพ้อคือกันนะครับ ระบายครับ ระบาย คลิปนี้ระบายจักหน่อย กับลูกชายคู่ใจ ยามหลายก็หลายครับ ผู้เฮ็ดนำ ช่างเรียบจั่งซี้ก็ไปเกี่ยวข้าวมันมาโทรนำมาว่า อีกอาทิตย์หนึ่ง โอ้ เกี่ยวจนฮอดสิ้นเดือนพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันครับ ช่างเรียบเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาอัดนำแต่ทีแรกนะครับ บ่ว่าเพิ่นตัวนั้น เด็กน้อยก็ไว้ใจบ่ได้ครับ คือจ่าองค์จ่าเอกจั่งซี้ครับ ไปเรื่อยๆ แถไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งนี่ครับ ช่วงนี้งานก็เอาบ่ทันครับ เฮ็ดจนฮอดดึกคู่มื้อครับ ตี 1 ตี 2 บางมื้อก็ได้นอน 2-3 ชั่วโมง ยามมื้อเช้าก็ไปต่อครับ คือมื้อนี้นี่ ยามมื้อเช้าผมก็มาอัดแล้วไฮ่หนึ่ง ผมก็มาจอดกินข้าว ให้มันถ่ากินข้าวอยู่เฮือนก็สวยซื่อๆ ครับ สวยก็ เสียเวลานะครับเอามาอัดข้าวเดียวก็แล้วไปเป็น10ก้อน20ก้อน100ก้อนไปแล้วนะครับ สู่ฮอดเด้อฮอดเดือนพี่น้องดีแต่อายอีกผู้หนึงแล้วมาซอยนะครับปีนี้คันบ่มีเราก็ คือสิยาวผู้เดียวครับเองคลิปเองก็สิคักเติบอยู่นะครับ ทีมงานอื่นเขาแล้วโอ้ไปมีหอดผู้เคลียร์เฟื่องมีหอดผู้ยกเนาะครับพี่น้องมีหอดผู้ค้นเขาห่ำให้อย่างดี ต้องมาปีลอยล้อครับ เด็กหน่อยค้นผมก็มีอยู่ดอกแต่เขาเสียเอามาอัดนำก็ มันเลาะแหละพี่น้องร้านนี่แหละ ไปก็ คักปากซื่อๆครับก็เลยเห็นขนเฟื่องเขาห่ำเจ้าของให้ พอคือกันบ่ครับ เฮ็ดนำกันมาหลายๆปีมาปีใดปีหนึ่งเขาก็ เริ่ม ผีโตนี้ก็บ่ว่ากัน ผมก็เคยเป็นลูกจ้างเขามาก่อนขับรถเกี่ยวรถไถ เป็นมาหลายปีนะครับขับรถไถรับจ้างก็3-4 ปีแต่สมัยบ่มีรถพี่น้องรถคันนี้ก็ได้7 ปีแล้ว ครับแต่อยู่ม.1 ม.2หมดครับ จนมาออกรถเอง ก็บ่ได้ไปนำเพิ่นครับ แต่ว่าคนครับก็ถามเขามาหลายครับมันคนต่างอำเภอนะพี่น้อง FC ต่างอำเภอผมก็บ่อยากรับ มันไปมายากนะครับ ไปมายากก็พอมันก็สิยากหม้องอยู่หม้องเซานำนะครับมันบ่สะดวกต่อกัน ก็อยากได้คนแถวบ้านครับ บอกกันไว้ก็ 3-4 คนอยู่แหละพี่น้องเลยบอกกันไว้ก็เพื่อกันพลาดว่า ย่านเข้ามานี่นะครับสุดท้ายก็แม่นอีหลีครับ สู้ครับสู้ปีนี้สู้ผู้เดียว ตอนนี้ก็ผ่านไปละหมื่นกว่าก่อนนะครับ ยาวกับบ่ายกับสาย2 คนนี่นะครับ บางมื้อก็ เพิ่นบ่ได้มาก็ไปผู้เดียวครับ ว่ากันว่าให้กันก็บ่ได้ เอ้าเว้าก็เว้าก็ขอระบายเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องนี่แหละครับธุรกิจรถเกี่ยวรถอัดเฟืองรถไถเป็นคือกันบ่ครับ ต้องพ้อสู่คนครับผม พ้อในรูปแบบลูกน้องที่บ่เป็นใจนะครับ ฮอดยามสิเอาจริงเอาจังก็อาศัยเพิ่งพาบ่ได้นะครับผม เงินก็บ่แม่นจ้างน้อยเด้อพี่น้องจ้างร้อยละ15ร้อยละ20นะครับข้าวน้ำส่งอีกครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วนี่นะครับผู้สู่คู่เคียงมานำกัน2 ปีแล้ว กันบ่ได้เล่ามากัน
เป็นยังไงเซลคิมหัน
คันบ่ได้เล่ามาก็แฮงสิแย่ครับปีนี้
เซลคิมหันนี่ คนขายจอ
มื้อเช้านี่โอ้ยอุกอังหลายจักสิไปเมืองงานเขาบ่ได้กินเขาสุกรถเข็นลูกมาส่งอยู่นี่โอ้สารหดอดทน
เราคนขายรถจอดเสียเลย
เอาสู่ต่อไปครับ
ไฟข้างพอเขาไว้ ว่าไปบ่ได้ไม่ไปได้
สู้สู้สู้พี่น้อง อาชีพเดียวกันกับสู้สู้คนครับทุกคนต้องพอครับ คุยกันไว้3-4 คน ทีมงานเขานะแตกใหญ่ๆ3-4 คนมีถึงผู้ยกถึงผู้เคลียร์เนาะ ของผมนี่โอ้เรียนหมุนเอาโดดพี่น้องเบิดบ่เบิดสร้างหัวมัน
มันมีให้หน้าบักไงมันอัดสามก่อน
ไผ
นี่
โอ้ยมันบ่ได้แล้ว
เอาไม่เนี่ยคือเห็นอัดสามก่อนเขามาจอดให้ไว้เขาว่าสิบ่อัดอีกแล้ว
เขาเก็บขอบซะก่อนตัวเก็บขอบแล้วก็จึงไปเรียนหมุนขัวบานนี้ เรียนสูตรลบไปลบมาอย่างนี่นะหลายสูตรหลายอาจารย์ มาใหม่จะว่าทางคนที่เมืองทางลงหน้าพระจิตกับหน้า ไม่แตก เบอร์โทรนะเขาว่ามีว่าสิไปเมืองคันสิขี่ไปโดดมาเสาก็โอ้จักสิจังไหน ไปก็สิว่าเห็นหมองลงเสียเวลาได้เป็นร้อยกว่า ลมดีๆอัดได้ฮอดเด้อพี่น้องเลย เสียแต่บ่มีมือที่สามมาเปลี่ยนนี่นะครับ ใจมันอยากอัดสอดแจ้งพุ่นละ
นี่การวาง
ฮะ
คนไหนซอกกันไหม
มันบ่สอบดอก
เรียนไปเวิร์ดแล้วบ่ได้รับเลยเนาะ